การสร้างขวัญและกำลังใจพลังอำนาจที่ไม่มีตัวตน ที่ชัดเจนที่สุด อีกเรื่องหนึ่ง ที่ทหารเราควรยึดถือเป็นเยี่ยงอย่าง ทุกชั้นยศ ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับหมู่หมวดกองร้อยกองพันกรม ควรจะทำอย่างนี้ถ้ามีโอกาสครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็ ฝากน้องๆไว้ ที่ที่จะทำหน้าที่นี้ต่อไปในทหารอาชีพ ไม่ใช่เป็นเฉพาะที่สนามรบหรอกนะครับ ที่แผนกที่พวกเราได้ทำงาน พวกเราก็คือ ผู้บังคับบัญชาในแผนกนั้นๆ ภาวะความเป็นผู้นำก็สำคัญ ทุกเรื่องที่มันทั้งดีและชอบในแผนก ท่านต้องรับผิดชอบเอง อย่าไปโยนความผิดให้ลูกน้อง จำเอาไว้นะครับ การรับผิดเนี่ยมันไม่ทำให้เราต้องเสียชีวิตหรอก อย่างน้อยเราก็เสียเสียหน้านิดนึง แต่นั่นคือความรับผิดชอบ ผู้บัญชาก็จะมองคนละอย่าง ครับ คนนี้รับผิดชอบแทนลูกน้อง คนนี้บอกว่า ผมไปชี้แจงแล้วลูกน้องไม่ทำครับ มันคนละอย่างกันนะ ผู้บัญชาเขามองเขาไม่ได้มองยังไง เขามองว่า มึงนั่นแหละต้องรับผิดชอบ แต่เขาไม่พูด สุดท้ายก็ไม่เจริญก้าวหน้าอะไร เพราะคุณไม่มี ภาวะความเป็นผู้นำ เห็นไหมครับ อันนี้มันเป็นเสน่ห์ที่ที่มันไม่รู้จะสร้างยังไง มันเป็นบางทีมันทีจิตใต้สำนึก เป็นความรู้สึกของ ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันด้วย ได้แต่เป็นทฤษฎี leadership กับ commander มันคนละอย่าง commander คำสั่งมาปุ๊บไม่รู้มาจากไหนนี่คือ command ครับผมเป็น